น่าจะเข้าอยู่ประมาณสามแผ่น สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขผู้สุขคนเนาะอ่าบ่บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศบ่าวลีก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของอ่าบ่าวลีอีกคือเก่าคือเดิม ตอนนี้เนาะหลังจากที่เฮากลับอ่าจากหลวงพระบางมาเนาะอ่าไปเฮ็ดภารกิจของเฮาอยู่พุ่นเนาะสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเฮาก็จะได้เข้ามาหาทางอ่าเอื้อยที่แม่ลูกสามเนาะพ่อแม่พี่น้องก็คือชุดที่แล้วเฮามาสร้างบ้านหลังนี้ สำเร็จแล้วปุ๊บก็คือ อ่าเฮาอันมีภารกิจไปเฮ็ดอยู่ที่หลวงพระบางเนาะเฮาก็เลยเข้าไปพุ่นก่อนตอนนี้เฮาก็กลับมา อ่ามาเยี่ยมมายามเนาะนะบ่าวอ้วนก็นั่งอยู่พุ่นแล้วเนาะ เฮายังบ่ได้ซื้อเครื่องซื้อของให้เพิ่นจักอย่างเนาะตั้งแต่ตั้งเฮือนแล้วพุ่นแหละนะมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีเนาะซื้อเครื่องมาหน่อยนึงพอดีมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นก็ได้ส่งเงินอ่ามาให้เฮาตั้งแต่ก่อนเฮาจะไปหลวงพระบางพุ่นเนาะก็เฮาก็ได้ซื้อมาในมื้อนี้เป็นที่เรียบร้อย เนาะเดี๋ยวเฮาจะพาพ่อแม่พี่น้องเนาะไปติดตามรับชมแล้วก็ไปเยี่ยมยามทางเอื้อยที่ พร้อมๆกันเนาะ อ่าเนาะอันนี้ก็คือหน้าเฮือนของเพิ่นแหละพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ได้ล้อมหัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ล้อมหัวนะเป็นหัวแสง หัวไม้นี่แหละ แล้วก็มีประตูเข้าไปอยู่บนนี้เนาะ อ่าบางท่านคอมเมนต์กันเข้ามาว่ามือมือปองเงียบมีแต่เบื้องเดียวก็คือมีสองเบื้องเด้อ เนาะอันนี้ก็มีแล้วก็ทางนี้อีก เนาะนะ ก็คือมีอยู่สองเบื้องด้วยกันพ่อแม่พี่น้อง เนาะ บางท่านอาจจะติดตามรับชมได้บ่ทั่วบ่ถึงนะ ส่วนว่าเฮือนของเพิ่นก็ เพิ่นก็ได้เข้าไปอยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะ และที่สำคัญเพิ่นก็ได้ต่อเติมออกมาเนาะ คืออันนี้เป็นเฮือน เป็นเฮือนครัวเนาะ เพิ่นได้เกาะออกมาทางข้างนี้แล้วก็ ใส่เป็นเฮือนครัวเนาะ โอ้โถ คักอยู่เนาะนี่ อ่า แล้วอันนี้ก็เป็นเฮือนครัวของเพิ่นเพิ่นก็ออกมาประมาณสองเมตร ตามที่เราสังเกตเบิ่งเนาะ เฮ็ดเป็นบ่อนแต่งอยู่ครัวกิน บ่อนไว้น้ำไว้ในประมาณนี้เนาะ เพิ่นหากระต่างสำเร็จนี่แหละตามเบิ่ง ส่วนว่าในเฮือนเพิ่นก็ เข้าไปนอนแล้วบ่เนาะ สบายดีเอ้ยที่ โดย เอาทาง เป็นอะไรสบายดีอะ
สบายดี
สบายดี
<laughs> โดย
มาอยู่นี่ละติ
โดย
อืมบ่มีสาดอ่ะ
บ่
บ่มี
อืม
เบิ่งเฮือนเพิ่นน่ะอันนั้นเป็นบ่อนนอน
โดย
เอามาหยังมาปูนอนนี่ฝาเฮือนเก่าเนาะ
โดย
เออเพิ่นใส่ฝาเฮือนเก่ามาใส่แล้วก็นอนแบบนี้
บ่มีเตียง
บ่มีเตียงเนาะ
โดย
แน่ไม้นี่ก็ยังเหลือแปลงเตียงได้อยู่นี่
บ่มีไผเฮ็ด
บ่มีไปเฮ็ด
โดย
เฮือนควานผู้ใดมาเฮ็ดให้
น้องชายกับอ้าย
น้องชายกับอ้าย
สองคน โดย
เฮ็ดให้จักมื้อจึงแล้ว
สามมื้อสามมื้อสี่มื้อมีแล้วแหละ
สาม สี่มื้อหากันแล้วมื้อเนี้ย
โดย
โอ้แสดงว่าหากันแล้วได้เนาะ
โดย
<laughs> อ่าๆๆๆ
บ่มีมันดังไฟ
แม่นเนาะเนาะ
โดย
ดีแล้วก็ออกมาก่อนในขนาดนั้นสังกะสีก็ยังเนาะ
ยังสองแผ่น
ในสองแผ่นอ๋อมามุงอยู่นี่หมดจักแผ่นเอ้ที่มุงนี่น่ะ
บ่ฮู้ยังบ่ได้นับเทื่อ
บ่ได้นับเทื่อ
โดย
อ่าเพิ่นให้พี่อ้ายเพิ่นเฮ็ดให้เนาะ
โดย
อ่าๆๆดีแล้วดีแล้วนี่นี่นี่ก็ก่อบอกดีลักเนาะ
อืม
บอกยังเหลือติ
เหลือ
เนี่ยทางนั้นก็ก่อเนาะ
อืม
นี่พ่อแม่พี่น้องนี่อ๋อโดยโดยโดยอืมก็ดีละนี่นะนี่ที่มีแต่เดี๋ยวนี้หั่นเฮาเมี้ยนเครื่องออกแล้วก็เอาสาดมาปูก่อนเนาะ
โดย
พอดีเฮาซื้อสาดมาให้สาดยาง
โดย
อืมเยอะไอ้เอื้อยเอื้อยน้องเฮาช่วยกัน <laughs> ทีมงานออกออกหมดเลยเฮาเอาสาดยางมาปูกับนี้น่ะ
บ่
อืม
เป็นเรื่อง
<laughs> เดี๋ยวเฮาให้เพิ่นอนามัยกันเนาะแล้วค่อยปูสาดยาง
แต่เปิดเตตะนะเหนียวนังเตียง รีเปียปอกอี
ก็ระหว่างกลางที่กำลังขนเครื่องออกมาเนาะเฮาสังเกตเห็นผ้าเสือเพิ่นเอ้ยที่
มันยัง
ผ้าเสือเจ้ามีสองผืนนี่น่ะนั่นน่ะ
ยัง
เสือนอนนี่มีสองอันนี้
อืม
ปาถูกขาดหมดเลยเนาะ
อืม
เจ้าไปตากแดดดูเนอะ
โดย
<laughs> แต่ว่ามันก็ขาดหมดแล้วเนาะนี่
เป็นตัวตัวนะกัน
อันใดหืหมดแท้ป้าจะนั่นนี่เอากวาดออกกวาดอนามัยดีๆแล้วก็เฮาปูสาดยางซะเอา
มันก็จะมีบกี
ปลาโถผัดเสือเพิ่นเนาะ <laughs> เอาไปตากแดดเลยเนอะอีกทีเนอะ
เออ
เอาไปตากแดด
อืม ไปตากแดดก็เป็นแบบนี้มันเปื้อนเนาะ
เปื้อนสัตว์ เปื้อนสัตว์
หลังจากที่อนามัยสำเร็จก็ จะได้เริ่มลงมือปูสาด เป็นลายไม้สาดยาง สาดไม้สาดลายไม้ ไปที่ตัดแจมันเด้อบอนเสาน่ะ
เอาเอาแทกสุดก่อนเอาเอาแทกเอาเขาลากจำก่อนแล้วเราค่อยตัดเขาตัด มันสุดก่อนลากลากจำฝาเลย
มันนี่
ลากขึ้นมาจำฝาตัวนี้
เอาเอามันขึ้นจำฟ้าเลย
เออมันขึ้นจำฝาเลยลากขึ้นเลย เออ
อ่า
แทกกะแทกแล้วตัด ตัวนั้นแทกแม่นแล้วก็ตัดแล้วไป อันนี้แทกตัดลูกเสาค่อยสุดเข้าไป เที่ยงแล้วบอก พอทอดติดฝาแล้ว เอาเอาจำด้วยจำฝาข้างประตูพี่ เอาละ จำให้เอาก็ตัดตัดก่อนแล้วเข้าไปเอาไปออกวาง
อาจจะดึงคำ
มีเส้น
มิดแส
มีเส้นเนาะ แต่ภาษาไทยเขาเอิ้น
สัตว์ตัดโอยจับตะกี้
ขากรรไกรเนาะ
น่าจะแม่น <laughs> บ่แม่นตัดมาจำฝาพี่เลย ตัดทั้งพี่ไปไหม
แม่นแหละตัดจำฝาเลย ตัดแทงมาซื่อๆเลยโอเค พวกเราก็ตัดตัดแล้วก็เข้าไป วันไหนบางเสาเข้าไปตัดตัดแล้วก็สุกเข้าไปเลย
บ่ได้เจ้าไม้ไปตะกี้แม่นบ่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แม่นติ มันยาวโพดติน่ะ โอ้
ได้อยู่บ่ แม่นเนาะ
น่าจะเข้าอยู่ประมาณสามแผ่น
งามพี่น้อง สีบัวเนาะ น้อยเนาะ
ยับกับคืนเต็มก็ได้ที่มันเหลือหลายพอที่อันนี้
รูจุดสุเอ็ด วินปัดทัดจุดสุเอ็ด
ได้แล้ว
ยันดี
ว่าเขาก็ตัดตัวนี้เอาก็ได้
ตัวนี้ที่เป็น
บ่บ่ โอเค หมดการหมดประตู
ปูมันเรียบๆแล้วก็ตัดดีๆใส่ เรียบร้อยเนาะตอนนี้ก็ ปูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะไอ้ที่เนาะ
โดย
อ่าว้าโถงามแล้ววันนี้ นะ แต่แห้งแล้วสบายอยู่แล้ววันนี้นะ เนี่ยข้าวสารหนึ่งเป๋าวันนี้นะ
โอ้ยเวลาไฟไหม้เฮือนเฮาลำบากแท้ลำบากว่า
แท้ไฟไหม้เฮือนลำบากโอ้
เฮา เฮาข้ออนาเครื่องนำฝรั่งเฮาอีกกระเป๋าหนึง
เพิ่นก็ให้ติ
ให้เออ
อ่า อ่า มาหามกันเฮา
มัด กู
ลงโกะ
อ่ามาจะจันเนาะ
ใช่ครับ
หามสีหามสี
หามซี
<laughs> สามัคคีกันนี่สามคน
อย่ายงกำนะก้า
วันก็ได้ โอเค
เรียบร้อยนะวันนี้เนาะ
เรินตีติตาระ
<laughs> ที่นางหัน ยับไปก็ได้เฮาขอนางได้แม่บน บ่ให้นางเลย เฮาขอนางซาดไม้ก็ได้อะ
เดี๋ยว
กระตุ้นตนี่
เออ
คุณตา
เออเขาก็อยากนางซาดไม้เอาเนาะ
<laughs> อยากนั่งกันนั่งโอ้
ก็ตัวเองบ่ให้นางนี่ตัวเองมาป้าพี่ตะกี้ มันก็ติดประตูแล้ว
<laughs> แน่จังละยังที่
อึบโอ้โธ่ ไอ้สาดไม้สาดงามแล้ววันนี้เฮือนก็งามแล้วเนาะ
โดย <laughs> ขอบใจเลย
<laughs> ดีใจอ่ะ ดีใจแล้วเนาะ
ดีใจเออ
ลูกไปทางไหนหมดลูกน่ะ
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
โดย
สุกก็ไปโรงเรียนอยู่ห้วยทรายพุ่นน่ะติ
โดย
อ่า บ่ได้ทางให้เทื่อ
บ่
เดือนใดสิได้ทางนี่
ยังสี่ห้ามื้อที่
เดือนนี้เนาะ ขาย
เดือนสาม
สาวป้ายมันทางแล้ว
เดือนนี้เนี่ย
อืม
โอ้เดือน
ที่สาวป้ายทาง
เดือนนี้ก็เดือนสองเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็ประมาณวันที่ยี่สิบปลายเนาะ
โดย
อ่าจะได้ทางให้อีกแล้ว พุ่นแล้วเดือนสิบสองพุ่นจึงแล้วเนาะ
โดย
ได้ยินเจ้าโจมว่าย้านบ่มีข้าวกินเนาะ
โดย
เฮาเอาข้าวมาให้อีกนี่ข้าวสารนั่นนี่นะ สมมุติซ้ำนี่นี่กลุ่มประมาณจักเดือน
อืม
บ่ฮอดเดือน
บ่ว่า
บ่ฮอดเดือน
จักคนสามคนแม่น
แม่เฒ่าโดย
แม่เฒ่าเด้
โดย
เอาตอนทมิตแม่เฒ่าอยู่ไส
อ้ายเมื่อกี้ได้รู้
ฮะ
อ้ายก็มากิน
โอ้
อ้ายเมื่อกี้ดู
อ้ายเจ้าก็ให้ลาไปซอกเอาโอ้
ซอกเวลาซอกบ่ได้มันก็มากิน
มีข้าวอยู่ แม่บอกอยู่
เอาบางครั้งบางคราวติ
โดย
อืม สมมุติว่าเจ้าบ่มีเจ้าก็ไปกินน้ำเพิ่นก็ได้อะ
ได้คือกัน
เด่น
ได้เนาะอ่าแบบ
ได้ก็ได้พี่น้องเฮานะโอ้
แบบนี้พอใครเด้คิดว่ายาม เฮาบ่มีเราไปหาเพิ่นแล้วบ่ได้แบบนี้นี่บ่ได้เด้
จำได้ก็ได้จำบ่ได้ก็บ่ได้
นะ
โดย
อืมข้าวเปลือกก็ยังจักเป่าเดี๋ยวนี้
<laughs> ยังสิบไปกะ
สิบปลายอ่ะก็ยังหลายอยู่เนาะ <laughs> ในที่
ยังยังสิบสอง
ในสิบสองเป่า
โดย
ไอ้ที่เนี่ยไอ้ที่มื้อหน้าเราเฮาก็ลืมมื้อนี้น่ะมื้อหน้าไอ้ที่ได้ลงไปบ้านเวียงพัฒนาเนาะ ไปซื้อเอาอันสกอตน่ะมาติดบ่นี้นี่ ว่ามันต่อกันนี่นี่
โดย
เพื่อบ่ให้มันออกนี่
โดย
เอาสกอตมาติดสกอตใส่หั่นน่ะ เฮาก็ลืมซื้อมาสกอตใส่มาติดใส่จนสุดพุ่นนี่ มันจึงมันจึงบ่ได้เลื่อนไปเลื่อนมามันจึงบ่ขาดอะนะ
โดย
อ่า แล้วก็เฮือนของเจ้าอะนี่ ทางนอกมันน่ะขุดห้องระบายน้ำอ้อมเด้อ
อืม
ถ้าบ่ซั้นยามฝนนี่มันสิมาเข้าเฮือนเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮือนนะมันเป็นดอยลงมาเนาะ
อืม
ทางทางทางนี่ต่ำอยู่เนาะแต่เราขุดห้องระบายอ้อมเฮือนเลย
โดย
มันจึงอะนะ น้ำจึงบ่เข้าเฮือนเฮา
โดย
ผ้าเสือเจ้ามีได้สองผืนนั่นตะกี้หั่น
อืม
ไปตากแดดเด้อเนอะ
โดย
ก็ก็ได้ตากอยู่อะ
อย่างพอเสื้อเฮาก็เปียกหมดแล้วบ่มีสาดผู้ <laughs> ทิ่มแล้ว
น่ะไอ้ที่เจ้าก็ได้ตากอยู่อะผ้าเสือน่ะ
ตัก
ตากเด้อเนอะ
มื้อนี้ติ มื้อนี้
อืม
ยัง <laughs> ยังบ่ได้ตักเทื่อ
ที่ผ่านมาเคยตากบ่
เคยตักโอ้
เออดีแล้วซั่นน่ะ เพราะเนี่ยยังเหลือหลายอยู่เนาะ
อืม
ว่านายก็ว่าเครื่องไผเขาว่า
สาดยังเหลือหลายอยู่ นะ อืม ถ้าว่ามื้อหน้าเจ้าอยากปูทางนอกนี่ก็ปูก็ได้
โดย
ปูทางหน้าเฮือนนี่นี่
โดย
ดีใจแล้วบัดนี้เนาะ
ดีใจ
บัดนี้ก็สิได้บ่ได้เอาฝาไม้มาใส่นอนแล้วเนาะ
อืม
นอนแบบนี้ก็ได้ ดีแท้ก็มีเตียงหั้นแหละ เรือนครัวนี่ก็แม่นอ้ายมาตั้งให้อ้ายกับน้อง
โดย โดย
เพิ่นบ่ได้เอาเงินนำติ
บ่
ตั้งให้ละลาติ อ่าก็เบิ่งกันแล้วนี่โอ้อ้ายน้องเนาะ
เฮาสองคุมยาวโอ้
โดย มีเพื่อนน้องก็มาช่วย
อืม เนาะ ผู้นี้แม่นน้องเจ้าเนาะ
แม่น
อันนี้ก็แม่นน้องไผ่ติ
โดย
ผู้นี้ก็แม่นน้องไผ่
ผู้นี้โอ้ผู้บังคับเฮ็ดเฮือนนี่
อืม
เอาคือกันบ่แม่นเจ้ากับผู้นี้คือคือกัน
บ่แม่นเอาลุงซุกพุ่น
อันนี้มัน
น่ะ
อืม
ผู้นี้เด้
ปลาลบเดีย
มีดมาลกที่อ่ะ
นี่ก็ลูกพี่ลูกน้อง
มาเหือน
ลูกเอื้อยลูกอ้าย
คือคือเจ้าซั่น
มันจะไปฮู้
ว่าสองคนนี่คือกันก็
ว่าเป็นคนละพ่อก็จะคือกันจะได้
อ่า แล้วนี่เอ้ยที่ พอดีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นเฮือนเฮาแล้วอะนะเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาแล้วแหละส่งมาแล้วก็ แต่ว่าเฮาหั่นบ่ได้อยู่เฮาไปเฮ็ดเวียกอยู่ทางหลวงพระบางทางหัวพัน อ่า
โดย
ก็เลยบ่ได้ซื้อสาดนี่มาให้ เพิ่นนั่นบอกให้เฮาซื้อมาตั้งแต่ตอนตั้งเฮือนแล้วใหม่ๆพุ่นน่ะ
โดย
อืมเท่านี้เฮาก็เลยถือโอกาสนี้เข้ามา อันนั้นไม่ไม่เหลือเนี่ย
อืม
ในมื้อหน้าเจ้าก็ให้อ้ายเจ้าแปลงเตียงก็ได้
โดย
พอนอนติดพื้นมัน ซีมังมันดูดนะ
อืม
แปลงเตียงแปลงหยังใช้ดีๆแล้วก็นอน
ที่แต่สิเยอะกะจะดูดโอ้แต่สิเยอะ
ดูด
ตอนนอนตะกี้มันดูทางโอ้
ดูดโอ้
สาดยังก็บ่มี
ดูดโอ ใจ
ก็คือนั่นนี่ที่เอ่อผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งเงินมาหั่น ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ทางประเทศไทยนะ
โดย
เพิ่นส่งเงินมาให้เจ้านะเพิ่นมีนามว่าพี่ เพิ่นก่อนนะอ่าเพิ่นชื่อพี่ต้อย เพิ่นชื่อพี่ต้อยอยู่ทางประเทศไทย เพิ่นส่งมา สามพัน บาท สามพัน บาทก็ได้อยู่หนึ่งล้านกับแปดแสนกีบเป็นเงินกีบนะ แล้วก็เฮาไปซื้อชาร์จนี่แปดแสนซื้อข้าวแปดแสน สองแปดสิบหกเนาะ ก็อยู่ล้านหกก็ยังเหลืออยู่เท่าไหร่เงิน
จับไว้
นั่งมือลง
ลองคิดไล่เบิ่ง
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่
ฮะ
มา
เงิน
ร้อยหนึ่งเท่าไหร่
เงินทั้งหมดได้อยู่ร้อยหนึ่งหกสิบพันกีบ
เอารายพันบาทเท่ากับบ่ฮู้ว่าร้อยหนึ่งเท่าไหร่เนาะ
บ่เงินจำนวนทั้งหมดได้ล้านแปดแล้ว
ล้านแปด
หนึ่งล้านแปดแสนบ่เฮาสิถามอีกทีบ่ได้ว่าเราสิฮู้บ่
บูแหละ
เอาเจ้าก็คิดไล่เบิ่งเนาะหนึ่งล้านแปดแสนเนาะ
ทางไอ้ที่ไอ้ดูกับบ่ฮู้
แล้วเฮาไปซื้อข้าวกับซาดนี่หมดอยู่หนึ่งล้านหกแสน ยังเหลือเท่าไหร่ หกเจ็ดแปด ก็ยังเหลือสองแสน คิดไรบ่ออกเฮาบ่ให้บ่เนาะ
<laughs>
เฮากลับเพื่อนเนาะ เงินยังเหลือนี่เนาะ <laughs> บ่ยอก อันนี้เป็นเงินสองแสนเด้อเงินที่เหลือมาน่ะอันนี้ให้เจ้าไว้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นนั่นน่ะเอา
โดย ขอบใจ
โดย เอาไปซื้อสกอตมาติดนี่ได้นะ
โดย
เพราะว่าถ้ามันติดจอดกันแล้วมันมันบ่เลื่อนไปเลื่อนมามันจึงดีนะ
อืม
ดีใจเนาะที่เนาะ
โดย
ดีใจเนาะ
ดีใจโดย
บัดนี้
โดย
สิบ่ได้นอนมาอยู่มาย่าแล้วแปลงดีๆเป็นทรัพย์เป็นส่วนดีๆวันนี้น่ะ
ขอบใจเด้อ
ขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเด้
ขอบใจหลายๆเด้อที่นำมาช่วย
อ่า โดยโดย ก็นั่นนั่นแหละบ่ซั่นก็ เฮาก็ดีใจที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
ก็หมดซำนี้แล้วเนาะ
โดย เพิ่นได้ส่งเงินมาซื้อนี่
พออีกเนาะ
โดย
นะเพิ่นเฮาก็ดีใจนะ
โดย
ก็ เพิ่นก็ได้ส่งมาโดนแล้วความจริงนะแต่ว่าเฮาบ่ได้เข้ามาซื่อๆก็เทื่อนี้เฮาก็ได้ซื้อมาปูแล้ว เงินเจ้าเดี๋ยวนี้ก็สมบูรณ์แล้วเนาะ
โดย
โอเคเอาบ่ซั่นเฮากลับก่อนนะ
โดยขอบใจเด้อ
อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
บัดนี้สู้ๆนะบัดนี้เด้อเฮ็ดให้กว้างๆได้เข้าหลายๆ
ขอบใจเด้อ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวไร่ก็แพงแล้วเนาะ
โดย
กิโลหนึ่งอยู่ที่จักพันข้าวเปลือกอยู่พี่น่ะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน อ่า ถึงเนาะ
โดย
อยู่เขตเฮานี่แปดพันเก้าพันข้าวเปลือก
เข้ากำ ได้ รู้สิบสองตี
ข้าวกำน่ะ
ก็อยากคออีกเด้อลูก
ขอหยัง
คอหมอคอถ้วยคอบ่วงลูก
เออขอก็ขอนำผู้ใหญ่ใจบุญอยู่ในคลิปนี่เอาอยากเว้าหยังก็เว้า
อยากที่อยากได้แต่ยังบ่คอเพิ่นบ่มีถ้วยบ่มีหม้อแกง
ถ้วยก็บ่มีบ่วงก็บ่มีหม้อก็บ่มี
อ่า มันหยังอีกบ่มี
ไฟแด่เออ
<laughs> ไฟแด
โดย
ไฟกับไฟนี่นะ
ไฟฟ้า
<laughs>
ไฟฟ้า
ไฟฟ้า
โดย
อ๋อโดยโดยถ้าเฮามีเงินเฮาจะซื้อมาให้เด้อ
โดย
ถ้ามีผู้ใหญ่ใจบุญส่งมาเฮาจะซื้อมาให้เด้อ
โดย
เทื่อนี้เพิ่นส่งมาส่ำนี้เฮาก็ซื้อมา แล้วก็ในเงินสองแสนนั่นเงินเฮาให้เทื่อแล้วก็มีติ
หยัง
เงินเทื่อแล้วเฮาก็ได้เอาเงินให้โอ้บ่ได้ให้เนาะ
บ่
เพราะว่าเงินเฮาติดลบเนาะตอนตั้งเฮือน
โดย
อ่าเงินเฮาบ่พอในตอนตั้งเฮือนนั่นน่ะ
โดย
เฮาก็เลยบ่ได้ให้ แต่สุดนี้ก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น ได้ส่งมาแล้วก็เหลืออยู่สองแสนเนาะ
โดย
ก็เจ้าก็ไปซื้อในสิ่งที่จำเป็นก่อนเด้อ
โดย
อันใดมันจำเป็นที่ว่าต้องได้ใช้ทุกมื้อเจ้าก็ซื้อมาก่อน เนาะ
โดย
อืม ถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น อยากส่งมา ตืมเฮาก็คอยเอามาให้ตืม
โดย
เนาะ
โดย
อ่าๆเอากลับก่อนซะเด้อ
โดยขอบใจหลายๆเด้อ
<laughs> โดยโดย
ละลาย
เนาะพอดีเอาออกมาทางนอกเขาก็ จะมาแจกขนมเด็กน้อยกับผู้ใหญ่ที่มาช่วยปูสาดก่อนนะ เอา
แต่ที่มันเราคู่ไหน
<laughs> เอา ขอบใจทุๆเด้อ ทุๆ
ขอบใจเนี่ย
โดย เอาเลย เอาเลย เอาขอบใจเด้อมาช่วยปูสาด
ขอบใจ
แบบนั้นไหม อ่ะ สองหอขอบใจเด้อมาช่วยปูสาด แม่เฒ่า <laughs> โดย มา มาไว้ ขอบใจเด้อขอบใจก่อนอ่า อ่ะ โดย เอา เอาบ่ไปโรงเรียนเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบ่ไปโรงเรียน อ่าเอา <laughs> เอา ครบแล้วเนาะ ได้หมดแล้ว <laughs> เนาะยังยังเอื่อยที่บ่ได้ขนมน่ะ เอา เอา
จ้าง
โดย กินขนม มาเลย เอาไปที่ไปที่ เอา เอาไว้ให้ลูกเจ้าได้เนิ่นยังซ้ำนี้ ยายเด็กน้อยหมดยังยังประมาณห้าหกห่อ <laughs> ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็เฮาก็ได้เข้ามาอ่าซื้อสาดมาให้กับเอื้อที่เป็นที่เรียบร้อย พอดีเฮาก็ได้รับเงินจากผู้ใหญ่ใจบุญตั้งแต่มื้อสร้างบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยหั่นแหละ อ่าเพิ่นให้เฮาซื้อเป็นสาดยางมาปูแล้วก็อันไหนสมควรก็ให้เฮาซื้อมานะ แต่ว่า เฮาหันมีเวียกขึ้นไปทางซ้ำเหนือแล้วก็แขวงหลวงพระบางพร้อมเนาะก็เลยบ่มีเวลาที่จะเข้ามาก็มื้อนี้เฮาเฮาได้กลับมาเฮาก็เลยอ่าถือโอกาสนี้ซื้อเป็นสาดกับข้าวสารเนาะเพราะว่า ข้าวสารนั้นตามที่เฮาคิดมันเป็นสิ่งที่สำคัญนั่นน่ะถ้าหากว่าคนอยู่เขตนี้ถ้ามีข้าวสารกินก็คืออ่าดีเนาะแบบจะได้บ่ต้องซื้อบ่ต้องหาแหละเรื่องอันคบอันกินก็ไปซอกไปหาก็ยังได้เนาะช่วงฤดูนี้ก็โอ้โธ่ ปีนี้นี่ข้าวนี่แพงขนาดเลยเพราะว่า สินค้าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เพิ่มขึ้นเป็น สองสาม เท่าตัวพุ่นน่ะ เพราะว่าน้ำมันน้ำหยังเนาะมันเป็นการนำเข้านะก็เลยว่าเฮ็ดให้สินค้าแพงขึ้นเนาะก็สำหรับครั้งนี้เฮาก็ได้มาช่วยเพิ่นก็เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญก็คือทางพี่ต้อยเนาะอยู่ทางประเทศไทยเพิ่นได้ส่งมา สามพัน บาทเนาะแต่เงินกีบก็อยู่ที่หนึ่งล้านแปดแสน เฮาไปซื้อสาดกับข้าวสารก็หมดไปหนึ่งล้านกับหกแสนเหลือเงินอยู่สองแสนกีบเฮาก็มอบให้กับเอื้อที่เอาไว้ใช้จ่ายในครอบครัวเป็นที่เรียบร้อยเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ต้องขอขอบคุณขอบใจทางผู้ใหญ่ใจบุญของเฮา ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยสุขภาพร่ำรวยเงินทองอ่านอนหลับก็ขอได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอได้เงินแสนแบนมือก็ขอได้เงินล้านเนาะสาธุ โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ เฮาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปส่วนว่าจะเป็นคลิปใดและอยู่ใส่ก็อย่าลืมให้กำลังใจกันคือเก่าคือเดิมสำหรับคลิปนี้เฮาขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดี